วงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของธรรมทั้งหมด เกิดขึ้นทั้งระดับละเอียดทั้งระดับหยาบ วงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์รวมณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลางเครื่องจักรพลังงานละเอียด ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดพัฒนาธรรมทั้งหมดเกิดเป็น เครื่องจักรพลังงานละเอียดธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆไม่ซ้ำธรรม เกิดศูนย์กลางดวงกลม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้น ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลม แต่ละหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดซึ่งกันและกัน รวมกันเป็นกระแส บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมกันเป็นอู่ทะเล มหาสมุทรบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมกันเป็นกระแส เดินทาง ไปตามส่วนของธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ถูกประกอบขึ้น เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งมีวิญญาณธาตุไม่มีวิญญาณธาตุ เดินทางณตำแหน่งเส้นทางสายกลาง ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ไปตามธาตุทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ทั้งหมด ทั้งโครงสร้างรวมกัน ทั้งส่วนที่เป็นอู มหาสมุทรบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ส่วนที่เป็นธาตุ ทั้งละเอียดและหยาบที่เป็นส่วนของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ รวมกันเป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ส่วนท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ที่เป็นส่วนของธาตุ ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ สร้างขึ้นเพื่อให้ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ให้กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไหลเวียน รุกเข้าหา ธรรม โลภโกรธหลง ธรรมทั้งหมด เพื่อดึงดูดบ่อเกิดณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดซึ่งกันและกัน เกิดเป็นกระแสไหลเวียน บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมศูนย์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ รวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการไหลเวียนของกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ทั้งตำแหน่งละเอียดสุด คือตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตำแหน่งหยาบสุด คือตำแหน่ง ธาตุละเอียดหยาบ ที่เป็นตำแหน่งที่ธรรม อื่นที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้ามา ในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เกิดขึ้นมาก ในจักรวาลมนุษย์ ที่หมายรวมถึงมนุษย์ ถึง นรก หมายรวมถึงโลกัน เป็นส่วนหยาบสุด ที่กระแสบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนเพื่อรุก เข้าสู่ ธรรมทั้งหมด เข้าสู่ธรรมโลภโกรธหลง เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดพัฒนาธรรมทั้งหมดพัฒนาธรรมโลภโกรธหลง ให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ เมื่อถูกดึงดูด รวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่งศูนย์กลางตัวตนที่แท้จริงของเราทั้งหมดทั้งนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียด ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ไม่อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรกับตัวเองกับนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม กับตัวเองกับนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งหมดทุกส่วน วงจรของการ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของธรรมอื่นที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่หมายรวมคือวงจร การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของธรรมโลภโกรธหลง ที่มีศูนย์กลาง ตำแหน่ง ที่ละเอียดสุด อยู่ณ ตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมาธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตำแหน่ง หยาบสุด คือตำแหน่ง ที่เป็นธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ปรากฏในจักรวาล มนุษย์ ที่หมายรวมถึงมนุษย์นรก โลกัน วงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของธรรมโลภโกรธหลง ที่สร้างโครงสร้างกทมขอ ในจักรวาล มนุษย์ในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่สร้างองค์ประกอบ จัด ฉาก เรื่องราว สร้างเวลา ของธรรมโลภโกรธหลง ที่เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ เกิดขึ้น กับนิพพาน ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บังคับธาตุทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ให้เป็นไปตาม การสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ จากธรรม โลภโกรธหลง ซึ่งเราต้องสังเกตอย่างละเอียด ในส่วน หยาบ ส่วนละเอียดทุกส่วน ว่าเกิดจากการ สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ จากธรรมใด เพื่อ ให้วงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สะดวกราบรื่น ให้กระแสธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไหลเวียน อย่างสมบูรณ์เป็นปกติ เดินทางไปทั้งส่วนละเอียดทั้งส่วนหยาบ อย่างสมบูรณ์ครบวงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ รวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เรา เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้ทั้งส่วนละเอียดทั้งส่วนหยาบ ทุกส่วน ของวงจร การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของธรรมทั้งหมด ตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์ ที่เป็นคนสัตว์สิ่งของ ที่ถูกสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ จากวงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมโลภโกรธหลง ไม่รู้ ส่วนละเอียดส่วนหยาบ ของวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของธรรมทั้งหมด โดยไม่รู้ ถึงการละชั่ว ทำดีทำให้ผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สุดจันทสโร ถูกหลอกลวง ปิดบังบิดเบือนต้มตุ๋น ไม่ให้ละชั่ว ไม่ให้ ละจาก วงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของธรรมโลภโกรธหลง ที่เกิดขึ้นทั้งส่วนละเอียดทั้งส่วนหยาบ เช่นไม่รู้ว่าการรับ ส่วนหยาบ ที่ทำโลภโกรธหลง ดึงดูด ประกอบธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นโครงสร้าง ของการไหลเวียนของธรรมโลภโกรธหลง ไม่รู้ว่า เป็นวงจรของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ ของธรรมโลภโกรธหลง เข้าร่วม สนับสนุน เข้าสู่กระแสธรรมโลภโกรธหลงเข้าสู่ วงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมโลภโกรธหลง จึงทำให้เกิดโครงสร้างกทมขอ เกิด เป็นโลภโกรธหลง หรือเป็นกิเลสเพิ่มขึ้น เกิดคู่กรรมคู่เวรเจ้าหนี้ลูกหนี้ ทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกันอาฆาตเบียดเบียนจองเวร กันมากขึ้น เกิดโครงสร้าง ที่ถูกบังคับให้ตายจากธรรมโลภโกรธหลง ที่บังคับให้ตาย บังคับให้ร่างกายเสียสภาพ บังคับให้ทำร้ายทำลายตัวเองทำลายซึ่งกันและกันรวมกันทำ เป็นอภิสังขาร ซึ่งเป็นภัยพิบัติ เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ซึ่งทั้งหมดมาจากธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นธรรมโลภโกรธหลง ที่ไหลเวียนไปตามคนสัตว์สิ่งของเป็นตัวอย่าง หรือตัวอย่างไหลเวียนไปตามอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดและหยาบ เพื่อหลอกลวง ปิดบังบิดเบือนต้มตุ๋น ไม่ให้ ละ ชั่ว ไม่ให้ทำดี ไม่ให้เกิด ความผ่องใสจากกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เราจึงต้องสังเกตอย่างละเอียด ให้ ละชั่ว ทำดี ทำให้ผ่องใส ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็นปกติสมบูรณ์ ซึ่งจะต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อย่างสมบูรณ์ รู้ทั้งหมดของวงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของธรรมทั้งหมด ที่เกิดขึ้นทั้งระดับละเอียดทั้งระดับหยาบ ไม่ให้ธรรมอื่น ที่รวมหมายถึงโลภโกรธหลง หลอกลวงต้มตุ๋นปิดบังอำพราง สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก ค้นเข้าไปในตำแหน่ง ศูนย์กลางตัวตนที่แท้จริงของเราณศูนย์กลาง เครื่องจักรพลังงานละเอียดธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดขึ้นใหม่อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา เป็นตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นตำแหน่ง ศูนย์กลาง อู่มหาสมุทร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นตำแหน่งศูนย์กลางจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า เป็นตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ของกายพระต้นธาตุต้นธรรมหรือกายพระบรมพุทธเจ้าที่อยู่ในจักรวาล พระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า เป็นตำแหน่งศูนย์กลาง นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร นิพพานรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมการสังเกตอย่างละเอียด ถึงวงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมทั้งหมด เพื่อรักษาตัวตนที่แท้จริงของเรา คือการรักษาตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ให้ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ ทุกนิพพานทั้งหมด เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบตลอดเวลาเป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษาเป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทั้งหมดทุกส่วน ครบถ้วนสมบูรณ์ ให้มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืน ไม่เสื่อมสลายสุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่ครอบคลุมนิพพานทั้งหมด เป็นยุติธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นยุคชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่สมบูรณ์ขึ้นไปตลอด เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทานศีล สมาธิที่ปกติที่ได้ผลลัพธ์เป็นหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นละชั่ว ทำดี ผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ ครอบคลุม ทุกนิพพานตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป